เส้นนะคะทุกคนเส้น วันนี้เราพามากินก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นบุฟเฟ่นะคะ โอ้น่ากินมาก
นะครับอาจารย์ลองนะครับร้อนครับ
จ้ามาแล้วอันนี้คือเล็กเอาบะหมี่ด้วยนะคะชามนึงใช่ค่ะโทษที
เอาเส้นหมี่ขาวค่ะ ยี่สิบครับ เดี๋ยวให้พี่เขา เส้นหมี่ครับอันนี้เส้นหมี่
โอ้ขอโทษค่ะ
บะหมี่ครับ ร้อนนะครับ เอาบะหมี่ บะหมี่
เอาตับเหรอ อันนี้จะเป็นหัวใจ
หัวใจ
ไม่เอาแล้วแต่คนชอบนะตับเอาตับกี่ชิ้นกินหมดหรือเปล่า
สองชิ้นชิ้นเดียวพอ
ไปแบ่งแม่ชิ้นหนึ่ง
วางนี่เอ็นแม่เอ็น
ว้าอันนี้เอ็นทุกคนดู
เอ็นเอ็นเอ็นนี่
ว้ายน่ากินมาก โอ้ยจากกระเดือกก็กินไม่หมด
อันนี้หน่อย
โอ้ตีนไก่ไหม
ตีนไก่เอาสองอัน
โอ้ยทุกคนดู
ตีนไก่
โอ้แม่เจ้า แต่ว่าตักอย่างมีสตินะคะทุกคนเอาไปเยอะแล้วได้กินไม่หมดนะ
น่องหนึ่ง
กินน่องได้เหรอ กินหมดไหม โอ้โหทุกคนเอ้ย
ข้อไก่
เอาปีกเอาข้อไหม
อืมมาไม่เอา
เอาข้อเอาหนัง
ข้อไก่
เปลือกด้วย
ข้อไก่ปีกไก่หนัง
เอ้ยลูกคอ
ข้อ
ข้อนะ อือหือทุกคนนะ
มาลาเยอะชอบมาละ ไม่พูดถึงพ่อนะมาละมาละ
<laughs> แม่เจ้าอันนี้คือกะละมังนะครับทุกคน มาละเยอะ
จะนอกนิดนึง
ๆผมว่านิดนึง
เอ๊ะมา
<laughs> โอ้ ต้องกินนะ
เออเอาเลย
มันจะเอาไข่ให้หนึ่งฟอง สองฟอง เหรอ
เขาหนึ่งฟอง
เขาไม่กิน <laughs> นี่จะเป็นหัวใจทุกคน
ใช่
กิน
เอาไหมยม
อะไรก็จะเป็น อ่าตับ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  เอาแห้งๆเอาแค่หนึ่งชิ้นพอ
อืม
สองชิ้นก็ได้ เรากินไม่หมด
แล้วเอ็นเข่านะคือเนี่ยอร่อย เฮ้ยเดี๋ยวไปตัดนะ
น่าจะเน้นเอ็นมาก มีเอ็น ไม่ชอบกินเอ็น
เอ็นเข่าโหนี่น่าน่าอร่อย
โอ้ แล้วกินไม่หมดนะ อินตรีน <laughs> one two three four five น้องไม่เอา กลัวกินไม่หมด
มะระไม่มีไม่มี
ขอนี้นิดนึงอันนี้จะเป็นเอ่อไชเท้าต้มนะครับ เราก็เป็นคนชอบกินมะระลวกเรียบร้อยค่ะไม่ชอบกินมะระดิบชอบกินมะระลวก
มะระลวก
โอ้ นิดนึงก็ได้มะระดิบ นิดนึงนิดนึง ไม่ค่อยชอบนะ <laughs> โอเค นี่ดีแล้วเราไปปรุงกันยังไม่จบนะคะต้องไปปรุงอย่างก็คือจะอยู่ในกระมังนะคะ ใส่พริกหนึ่งช้อนเอ้ยไม่อันนี้หนึ่ง เผ็ด นอนกินไม่ได้นะ
ตามได้เลย
น้ำตาลขอชิมก่อน พี่เอาน้ำกระเจี๊ยบค่ะ กระเจี๊ยบหนึ่งแล้วก็เอา โอเลี้ยงครับ
แก้วเท่าไหร่ครับ ห้าเดือน
สี่ห้าเดือน
ใช่ ก๋วยเตี๋ยว ข้าวเอ่อข้าวแกงก็กินได้นะครับพี่
จริงเหรอ
เพราะเป็นร้านเดียวกันใช่เรากินอะไรก็ได้
แปดสิบ แปดสิบเก้าบาทนี่นะ
แปดสิบเก้าบาทครับแล้วก็ขนมจีนก็มี
ว้าว โอ้กินไม่หมดหรอก แต่ถ้าน้ำนี่จะแก้วละยี่สิบบาทนะคะทุกคน แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวนี่คือบุฟเฟ่แปดสิบเก้าแปดสิบเก้านี่ไม่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่นะเนี่ย มันจะมีเมื่อกี้น้องเขาบอกว่า มีข้าวแกงมีขนมจีนอีกฝั่งนู้นเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะทุกคนกินได้หมดเลยแต่เราเสียรู้ไปซะแล้ว เราก๋วยเตี๋ยว ดูทุกค น
มันบะหมี่ด้วย
พระเจ้า อันนี้คือบะหมี่
เขาเรียกชามแล้วเขาเรียกกะละมังแล้ว
กะละมังน่องไก่ นี่นะ <laughs>
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่กะละมังร้านพี่กบนะครับ เลียบด่วนทุ่งคุ
โอ้ยเอ้ยแม่เจ้าอ่ะคนนี้กินไข่ อืม อืม น่ากินมาก พริกเผ็ดมาก <laughs> อืม เอ็นไก่ อืม